สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกันในยามเย็นวันจันทร์แบบนี้นะคะ วันนี้เปิดมาวันแรกหลังเลือกตั้งนะหลาย ๆ คนก็เคลียร์งานกันหัวฟูกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่พร้อมจะเลิกงานปิดคอมนะคะ เสร็จแล้วทำหัวสบาย ๆ มาดูไลฟ์สดของเน้งหา inspiration ในการหาเงินเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะคะ และวันนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีมาก ๆ นะคะ ที่เน้งและ Benz Motor Mall เนี่ยมีโอกาสจะได้รีวิว The All New GLA เป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจริง ๆ เจ้า All New GLA เนี่ยเขาก็ได้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ Benz Motor Mall เราเนี่ยก็ยังไม่เคยเอามาขายเลยแม้แต่คันเดียวนะ เหตุผลเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็คิดแทนลูกค้านะว่าในช่วงก่อนเนี่ยราคาของเขาเนี่ยยังลงมาจากรถใหม่เนี่ยไม่มากนะคะ ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยก็คือลงมาแบบดีงามแล้ว โดยเฉพาะราคารถใหม่เนี่ยซึ่งถีบตัวสูงขึ้นทะยานฟ้าไปที่เกือบ2ล้าน6แสนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ คันนี้ที่เราเอามาขายกันเนี่ยนะคะ อยู่ในงบประมาณเพียงแค่2ล้าน9หมื่นเท่านั้น หมายความว่าคุณประหยัดไปนะคะ เกินครึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลแล้ว warranty ก็ยังยาว warranty ก็ยังสบายๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าซื้อรถมือสองสภาพใกล้เคียงป้ายแดง ประหยัดกว่าครึ่งล้านในขณะที่ดอกเบี้ยมือสองตอนนี้ก็บอกเลยว่าดีมากๆ ดีกว่ารถใหม่บางที่ซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะทักถามนะคะกันเข้ามาได้เลยในลิงก์ทางด้านล่างนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราอยู่ในไลฟ์กันแบบสดๆ เพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะถามมาเน้งจะคอยอ่านคำถามแบบสดๆ แล้วตอบคำถามเหมือนทุกท่านกำลังยืนอยู่กับเน้งที่โชว์รูม Benz Motor Mall ในตอนนี้เลยนะคะ และในตอนนี้เรามาชมรีวิวนะคะ The All New GLA Second Generation ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห ภายนอกนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์ของ Second Generation เนี่ย มันยกระดับความหรูหราความ Luxury ขึ้นไปแบบทะยานฟ้าเลยจริงๆ หลังจากที่ตัว First Generation GLA เนี่ยนะคะ ออกแบบมาแบบ positioning ให้เป็นแนวดึงดูดใจคนรุ่นใหม่นะ แล้วก็ได้ใจคนรุ่นใหม่เนี่ยมาแบบเต็มๆกันไปแล้วนะคะ มาใน Second Generation เนี่ยเขาเพิ่มความหรูหราขึ้นมาจนเรียกได้ว่ามองไปแล้วแบบ นี่มันไม่ใช่รถ entry level เลยอะ่ะ มันเป็นรถที่มีความหรูหราในตัวเองแบบเต็มรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น detail นะคะ ส่วนต่างๆของชุดแต่ง AMG Package ทั้งตัวกันชนหน้า AMG นะคะ ข้างล่างก็จะมี detail ของโครเมียม และจุดเด่นเลยคือหน้ากระจังโครเมียมนะคะ ที่เป็นหน้ากระจัง Diamond Grille อันใหญ่ คือใหญ่มากอารมณ์แบบเหมือนขับ CLS หรือเปล่า ถ้าหน้ากระจังจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นรูนะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็หน้าโลโก้ของ mercedes-benz เนี่ยก็จะมีตัว Distronic Brake ก็คือเป็นเซ็นเซอร์วัดตัวสิ่งกีดขวางทางด้านหน้าอีกด้วยนะคะ เสน่ห์ของไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวเข้ากันดีเป็นอย่างยิ่งเลยกับล้อแม็กลาย 5 ก้านคู่ AMG ค่ะ ซึ่งตัวดีไซน์ของเจเนอเรชันใหม่เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เป็นแค่ 5 ก้านคู่ แต่ว่าตรงลักษณะของขอบแม็กเนี่ยจะหนา แล้วก็โลโก้ AMG เนี่ยก็จะใหญ่บึ้มนะคะ เราจะเห็นเทรนด์เลยว่าโหหลังๆมาเนี่ยชุดแต่งเนี่ยเขาจะเน้น ส่วนของแบชนะคะ ชื่อรุ่นต่างๆเนี่ยคือเน้นให้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ถ้าเราดูsilhouette ด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่า second generation GLA เนี่ยมันใหญ่แล้วมันก็กว้างนะคะกว่า first generation อีกด้วย เรียกได้ว่าเอามาท้าชนกับตัว X1 ของค่าย BMW ได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีพื้นที่เก็บของกว้างขวาง นอกจากนั้นไฟท้ายนี่บอกว่ามันคล้ายกับ GLC มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัว GLC Facelift นะคะ แต่ว่าอย่างที่หลาย ๆ ท่านรู้อยู่แล้วนะคะว่า mercedes-benz ในปัจจุบันเนี่ยproduct line ที่อยู่ในไลน์เดียวกันเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าแทบจะ control shift และขยายนะคะ คือ C ก็หน้าเหมือน E E ก็หน้าเหมือน S นะคะ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ GLA ก็จะดูคล้ายกับ GLC GLC ก็ดูคล้ายกับ GLE เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ซื้อในตัวที่เป็นรุ่นเล็กเนี่ยคือกำไรชัดๆนะ แหมเราได้ดีไซน์ตัวเดียวกับรถ 5 ล้าน แต่เราจ่ายเงินแค่ 2 ล้าน เพราะฉะนั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวางนะคะ อลังการตามสไตล์ของ GLA อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันอีกด้วยค่ะ ถ้าเราดู silhouette ของ The New GLA นะคะ ก็จะเห็นว่ามีความโค้งมน มีความตะมุตะมินะคะมากขึ้นนะคะ ตามสไตล์ Design Language ของ mercedes-benz ในรุ่นปัจจุบันที่แบบก็จะดูแบบว่ามีความโค้งๆมนๆ มีความ EV EV นะคะ มาดูกันที่ข้างใน โอ้โห ข้างในนี่คือล้ำมากนะคะ เป็นพวงมาลัยตัวเดียวกับ CLS ตัวใหม่เลยพระเจ้านะคะ ใช้เงินแค่ 2 ล้าน แต่ว่าหลาย ๆ ส่วนเนี่ยคือเลิศจริง ๆ นะคะ ทั้งในดีไซน์ของเบาะนะคะ ที่เป็นหนัง Artico สลับกับหนัง Alcantara และเย็บด้วยด้ายสีแดง แล้วคือความใหม่เอี่ยมอ่องมาก ๆ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็คือใหม่กริบไม่ต่างกับรถใหม่นะคะ ซูมลงไปจนถึงด้านล่างที่มีแป้นเบรกแป้นคันเร่งแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวแดชบอร์ดนะคะที่เป็น Screen Experience ใหม่ทั้งหมดนะคะ ประกอบด้วยจอ 12.3 นิ้ว 2 จอ เรียงต่อกันเป็นแนวยาว เรียกได้ว่าสวยเซ็กซี่ซูซ่ามาก ๆ นะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวไปเล่นออปชันพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ใครที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะคะ อย่าลืมถามคำถามอะไรต่างๆ มากันด้วยค่ะ นี่จะคอยตอบคำถามของทุกคนเลย นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหนขอคอมเมนต์หน่อยสิคะทุกคนวันนี้อย่าให้เหงานะ ขึ้นมาถึงนะคะ เราก็จะกดปุ่ม Start ก่อนเลย ปิดมา โอ้โห Ambient Light แบบฟาบฟาดมากค่ะทุกคน แล้วก็ตัวจอนี่เป็น Screen Experience แบบเต็มรูปแบบนะคะ trim ภายในคือเลิศหรูมากนะคะ นี่เป็น Kevlar นะคะ ทั้งหมดให้ความรู้สึก sporty เต็มรูปแบบ เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมจาก First Generation GLA ไปแบบหน้ามือไปหลังมือแบบพลิกมากๆ แล้วให้ความรู้สึกกว้างขวางใหญ่ spacious มากๆนะคะ เส้น Ambient Light เนี่ยเป็นเส้นนำสายตาได้เป็นอย่างดี ตัวช่องแอร์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว CLS ใหม่เลย เลิศนะคะ ปุ่มต่างๆ เป็นแบบโครเมียมทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นโครเมียมที่มี texture ปรับโหมดนะคะ ตัว touchpad ใดๆเนี่ยนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะพอจอมัน touch ทุกคนไม่มีใครใช้หรอก touchpad นะคะนี่ก็ไม่ใช้นะคะนี่ก็ชินกับการ touch หน้าจอนะคะ นอกจากนั้นปุ่มต่างๆ ก็จะถูกมาเรียงร้อยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้อย่างเรียบร้อยเลย แยกกับปุ่ม Start Engine ตัวนี้ออกมานะคะ หน้าจอคนขับดูเหมือนเป็นเข็มก็คือไม่ใช่เข็มอีกต่อไปแล้ว สามารถที่จะเลือกฟังก์ชันต่างๆนะคะ เนี่ยสื่อบันเทิงนะคะ เชื่อมต่อมือถือของเรา Apple CarPlay Android Auto นะคะ ได้อย่างง่ายดาย เลือกปรับธีมนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ เนาะในไลน์ของเรานะ ใครชอบจ่ายตังค์เยอะๆ ซื้อธีมในไลน์เหมือนเน้งบ้างนะคะ คือใครที่แบบเห็นเน้ง cap screen แล้วจะแบบรู้เลยว่าเป็นเน้งแน่นอน เพราะว่า เน้นความน่ารักนะคะของธีมเป็นหลักนะคะ อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะปรับธีม นะคะต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ อะไรที่เชื่อมต่อกับชีวิตแล้วมันดี อย่างเช่น Apple CarPlay Android Auto ก็มีครบหมดนะคะ เสียบเชื่อมต่อกับตัวรถแอปต่างๆในมือถือเราก็จะไป sync กับตัวรถอย่างไร้รอยต่อเลยนะคะ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็แบบมีประโยชน์มากนะคะ เราสามารถจะ touch นี่ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว touchpad ตัวนี้ในการควบคุมจอก็ได้นะคะ เป็นตัว 200 AMG เป็นตัวท็อปสุดนะคะของตัวเครื่องยนต์เบนซินแล้วแหละ ถ้าเราไม่นับตัว 35 นะคะ นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะใช้ได้ง่ายทั้ง Navi นะคะ โทรศัพท์ วิทยุนะคะ เชื่อมต่อสื่อบันเทิง หรือว่า ในฟังก์ชัน Comfort เองเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ Ambient Light เลือกการปรับให้เบาะมันมีการกระดุกกระดิกกระดึกกระดักเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้ นะคะ ก็ฟังก์ชันนี่คือจัดเต็มอืดมากๆ แล้วก็ ดีไซน์อย่างล้ำมาทุกคนประหยัดกว่าครึ่งล้าน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แล้วเป็นคันแรกและคันเดียวนะที่ได้มานะคะสำหรับ The New GLA ที่มาใน condition ที่ดีมาก warranty เหลือยาว เลขไมล์น้อย ประวัติดีนะคะ แล้วคันนี้ก็คือ ว้าวมากสีดำด้วยนะคะ เป็นสีที่หลาย ๆ คนก็มองหากันอ่ะข้างหน้ากว้างขวางไปแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันบ้างนะคะ พิเศษมากเลยกับความ2,900,000นะทุกคน ไหนขอดูคอมเมนต์หน่อยสิทำไมวันนี้เหงาหงอยจังเลยอะ่ะ ทุกคนไปรอดูข่าวจัดตั้งรัฐบาลกันหมดใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้นะ ทุกคนที่ทำโซเชียลจะแบบโวยวุ้งวิงมากว่าแบบยอดวิวคือต่ำเพราะว่าทุกคนคือไปดูข่าวเลือกตั้งกันหมดนะคะ วันนี้ ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย เลิศมา นี่ เลิศไหมคะ พื้นที่ legroom นะคะ กว้างขวาง กว้างกว่าเดิมนะทุกคน headroom ก็รู้สึกกว้างกว่าเดิมนะคะ ข้างในจะเป็นสีดำหมดเลย roof lining ก็ดำเบาะก็ดำนะคะ ก็ให้ความรู้สึกแบบ sporty แบบสุดๆ แล้วข้างหลังเนี่ยก็ยังเป็น Alcantara นะคะ มีเย็บเป็นเส้นๆนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆตัว All New A Class ที่เราเคยขายไป2-3คันแล้วนะคะพับเบาะให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ ว่าสะดวกใช้สะดวกพับนะคะ จะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถ แล้วก็ขนของไม่ขนของก็ได้คาร์ซีทลูก ISOFIX ก็ได้นะคะ ติดแบบ belt ก็ได้ ใส่ของได้กว้างขวางนะคะ ข้างหลังเนี่ยเรียกว่านั่งได้ 3 คนแบบสบายๆ ไม่ตบตีอ่ะทุกคนนะคะ อย่าง work อ่ะคราวนี้นะคะ มาพูดถึงของแถมกันบ้างนะคะ ถามหน่อยว่าซื้อรถเบนซ์ป้ายแดงเนี่ยเขาไม่แถมเคลือบแก้วนะคะ เขามีแต่ขาย แต่ของเราเนี่ยไม่มีขายมีแต่แถมนะคะแพ็กเกจเคลือบแก้วสวยๆไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ให้เคลือบไปก่อนนะคะ เป็นแพ็กเกจดูแลกันเต็มๆ 2 ปี 4 ครั้งนะคะ ต้องรีบซื้อแล้วนะคะรถกับเราปีนี้นะคะ บอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะปรับลดของแถมแล้วนะคะ เพราะว่าโอ้โห ต้นทุนของแถมนี่คือสะบั้นหันแหลกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบซื้อปีนี้แล้วนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ของเบนซ์นะคะ warranty ของเบนซ์เขาก็ยังมีอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทุกแห่งทั่วประเทศได้เลยนะคะ ประวัติสวยๆเนียบๆนะคะเลิศๆนะคะ ไม่แทบไม่ต่างจากรถใหม่ แค่ประหยัดไปครึ่งล้านบาทเท่านั้นเอง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ติดต่อมาหาเราได้เลย ใส่ลิงก์รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะคะ ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ add Line openchat ด้วยการคลิกลิงก์เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครที่สอบถามคันนี้เข้ามาปรากฏอ้าวจองไปแล้ว ไม่ทันอีกแล้ว คุณเน้งก็เอาเข้ามาคันแรก แล้วก็หาให้ผมไม่ได้เลยโกรธมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Line openchat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด ให้ทุกคนสามารถที่จะแอบเข้าไปส่องหาข้อมูลและแอบดักจองก่อนคนอื่นได้แบบนี้เลยค่ะ วันนี้หนึ่งเน้งนะคะธิดาหวังนำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ